ครับวันนี้แม่ยมออนทัวร์ก็จะมา แกงหน่อไม้ครับวันนี้ ถ่ายทอด วิธีแกงหน่อไม้สูตรบ้านๆนี่มีใบยะนาง อันนี้ก็มีเครื่องปรุงพริก ข่าตะไคร้หอมกระเทียมยังไม่ได้ตำ คือกำลังจะยักหน่อไม้อยู่ นี่ก็คือแม่ครัวนะครับกำลังจะเตรียมพร้อมอยู่
อ๋อ
<laughs>
เนี่ยมีกระชายเต็มเลย
เออก่อไฟตรงนี้เลยเดี๋ยวก็แกงตรงนี้เลย แกงหน่อไม้กินวันนี้ไม่ได้ไปไหนวันนี้
หนีโควิด
หนีโควิด กลางวันไม่ไปไหน เป็นการไปซื้อที่อื่น เอาที่บ้านหน่อไม้ก็อยู่ที่บ้านนี่เลย ปลูกไว้เอง กินเอง
ควาก่อนนะฮะ
อ่าต้องคั่วด้วยมันจะได้หอมนิ่มนวลนะ
นึกว่าไม่กรอบ
ถ้าเราไม่คั่วเนี่ยมันก็จะไม่นวลมันจะไม่นิ่ม
ไม่ความันกรอบ เออมันกรอบดีงั้น
อืม มันกรอบดีนะ
อืม
คั่วด้วยตามธรรมดาก็ต้องคั่วมันแกงหน่อไม้หวานเนี่ย หน่อไม้นอกฤดู หน่อไม้นี่ปลูกไว้ มันรู้สึกว่ามันจะออกตลอดปีไง หน่อไม้ไร่ยังไม่ขึ้นเลยหน่อไม้นี่ขึ้นก่อนแล้ว แล้วหน่อไม้หวานหน่อไม้ไผ่หวาน ให้ใบยะนางขยี้ใบยะนางใส่ ใส่ฟักทองใส่ บวบ ใส่มามาแข่นเออมาควงด้วยมาควงอย่างไรไม่รู้เดี๋ยวควงยังไงมา พริกโอเคนี่อ่าอันนี้จะตำพริก
เอามาขวางใส่ ขวางตามก่อน นี่ นี่มาขวาง
ใส่มาควงมันจะได้หอมดิ
มาขวางมันตำยาก
อืมมันมีเม็ด
อืม
ใส่มาควงตำมาควงให้มันแหลกๆก่อน
อืม มาขวางตำก่อน
ธรรมดานี่ถ้าใส่ข้าวโพดอะไรด้วยก็จะดีนะแต่ว่าไม่มีข้าวโพดอ่อน
อืมกดไม่มีกดออก
อันนี้ก็มี กระชาย
อืม
มีพริกมีกระชายมีเกลือมีหอมกระเทียม
อืม
ตะไคร้
อืมอืม อ้าว เกลือ ลงไป กระ กระเทียมเอ ตะไคร้ลงไป เอาตำยากๆก่อนอ่านี่ใส่ลงไป แล้วก็ ตาม อืม อืม หอมมันตำแล้วน้ำมันออกมันตำนั่นเอาต้องเอาไว้ทีหลัง อืม อืมอันนี้ค้าง นี่ละ อ่า เดี๋ยวก็เอานี่เดี๋ยวคนๆ อุ้ยอ่ะ ตำให้ก่อน พริกให้ละเอียด
อันนี้คือผักละ ต้องใส่ผักละผักสะอม ถ้าบ่ใส่นี่ถือว่าบ่อร่อย อ่านี่หน่อไม้กำลังจะเดือดแล้วต้องคั่วก่อนนั้นนะ
พอแล้ว
นี่ผักละ ใส่ฟักทองด้วย ใส่ฟักทองใส่มะบวบ
เขาไปล้างก่อน
นี่เครื่องปรุงต้องเตรียมพร้อม
มีไอ้นั่น
อะไร
ใบนั่นไม่ใส่ใบไม่ใส่
ถ้าธรรมดานี่จะต้องรอให้ หน่อไม้นี่หวานแล้วเดือดซะก่อน พริกนี่ยังไม่ใส่
มันหวานอยู่แล้วหน่อไม้ก็
พริกยังไม่ใส่ของปลาลมปลาร้าแล้วก็พวก
ใส่
ผักละกับฟักทองนี่ยังไม่ใส่ใส่ที่หลัง
เราเดือดก่อน
รอให้เดือดก่อนรอให้น้ำไม้หวานแล้วก่อน
กำลังใส่สนางไปเนี่ย
ใส่สนางรอให้เดือดก่อน นี่ก็ใส่ปลาร้าใส่ ปลาร้านี่จะไม่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ไม่อร่อย ขาดปลาร้าไม่ได้เลยแกงหน่อไม้เนี่ย นี่พริกก็ตำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ต้องรอให้มันเดือด
เอายัง
เอาละตอนนี้ผักละก็ใส่แล้ว สุกแล้วยกลงมาเลย อ่านี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อร่อย
อ๋อ
เดี๋ยวต้องชิมกันเดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อน อร่อยอร่อยกำลังร้อนๆเลย
อืม โอ้ย
เดี๋ยวเราลองชิมสิ
มันร้อนนะเนี่ยเนาะ อ่า ไป อือหือ เยี่ยม
อร่อย
อร่อย
อ้าวต่อไปก็ลงมือกิน เหลือทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบ
อืม
แกงหน่อไม้วันนี้
กินเลยความสุขบ้านๆ